สวัสดีค่ะทุกท่านชีวิตเมียฝรั่งเริ่มเซแล้ว <laughs> เซนะคะทุกท่านถ้าเกิดว่าเราไม่ plan ชีวิต การ ระบบการเงินนะคะ เจ๊ไม่ได้จบการบัญชีมาแต่ว่าจบวิชาชีวิต <laughs> ชีวิตที่ต้อง plan ใหม่นะคะทุกท่านมันไม่งั้นมันเซเนาะ ถ้าเรามี ภาระเพิ่มมากขึ้นนะเงินเดือนก็จะได้เท่า เงินเดือนก็ได้เท่านั้นแหละค่ะเท่าที่เราเดาได้เนาะแต่การที่ว่าเรามี รายจ่ายเพิ่มขึ้นมาน่ะ มันก็จะมี step การ แจก แยกย้ายนะคะมันก็จะมีภาษีเขาเรียกอะไรภาษีรถใครมีรถก็มีภาษีใครมีบ้านก็มีภาษีบ้านด้วยนะคะแต่ว่าสำหรับคนที่เขามีหนี้ก็ ภาษีบ้านก็จะไม่มากเท่าไหร่นะคะก็มีหนี้บ้างก็ดีเนาะ แต่ว่าเวลาเราไปซื้อรถซื้ออะไรอย่างเงี้ยภาษีสิ้นปีอย่างเงี้ยเราก็ต้อง ใช้จ่าย แล้ว เราจะต้อง plan การวางชีวิตให้ดีไม่งั้นชีวิตเซนะคะเซจริงๆเพราะว่าอันนี้แค่ น้องสาวพาหลานมาอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ซื้อบ้านมันประจวบเหมาะกันทั้งสองด้านเนาะอันนี้เราเอาแค่คนรอบข้างที่เราเห็นจริงๆ ถามว่าเซแรงไหมก็ไม่ได้เซแรงแต่ถ้าคนไม่ plan รอจนกว่าวันสุดท้ายที่จะต้องจ่ายอะ แต่ไม่ได้เก็บมาตั้งแต่ สมมติว่าสิ้นปีเราต้องจ่าย เขาเรียกอะไรประกันบ้านประกันรถทุกอย่างทุกท่านเวลาเราจะต้องไปจ่ายประกัน จ่ายภาษีบ้านรถตุ้มเดียวในเดือนนั้นเดือนเดียวไม่เหลือนะคะทุกท่านเพราะฉะนั้นทางที่ดีเรา plan ตั้งแต่ต้นปีนะคะเก็บหอมออมริบ เก็บในส่วนจ่ายภาษี มันต้องจ่ายเท่าไหร่สิ้นปีเอามาบวกลบคูณหารจัดระบบ แยกเงินให้มันดีแล้วก็ ไม่ต้องไปเก็บเยอะ ส่วนภาษี จ่ายรถอย่างเงี้ยเก็บเดือนละ100 200พอค่ะทำไมต้องเก็บน้อยเท่านี้เพราะว่าเพื่อเราจะได้แบ่งเงินเอาไปใช้อย่างอื่นได้ด้วยจิปาถะการใช้สอยมันจะได้แบบดีราบรื่นขึ้นสมมติว่าเดือนนี้เงินเดือนออกมาใช้ไปหมดเลยไม่มีเงินเหลือสักบาทเลยสิ้นปีใช้อะไรคะทุกท่านเพราะฉะนั้นต้องมีเก็บแยกแยะไว้ด้วยนะคะก็ อันนี้ตามที่แบบเรามา plan ชีวิตถามว่า plan ดีไหมก็ไม่ได้ดีนักนะคะท่านเพราะว่าเงินเดือนก็ได้ เท่าทุกคนหลายๆท่านที่แบบ ตาม step ก็ได้เท่าไหร่หมื่นกว่าไม่บางทีไม่ถึง 20,000 แต่ว่าของเจ้มันก็ได้อยู่เนาะแต่สามีจ่ายหมดเนาะแต่ในกรณีของ มันเป็นหลายสไตล์ที่เรา คุยกันในครอบครัวนะคะ เขาก็ต้องมาจัดแจงว่าเงินเท่านี้เราต้องใช้เท่าไหร่ใช้กินเท่าไหร่เก็บเท่าไหร่เที่ยวเท่าไหร่ เก็บออมเท่าไหร่เก็บไว้จ่ายค่านู่นนี่นั่นสิ้นปีเท่าไหร่นะคะหักลบแล้วมีเก็บเท่าไหร่นะต้องมีเก็บนะคะทุกท่าน ขัดบ่มีเก็บบ่ได้เด้ <laughs> เราจะต้องแบ่งเอาในส่วนที่เก็บมาไว้ด้วยถ้าตรงไหนมันแพงมากถึงไม่มีเงินเก็บอันนั้นเราต้อง เขาเรียกอะไร ต้องใช้น้อยหน่อยประมาณนี้เนาะอย่างเสื้อผ้าไม่จำเป็นต้องซื้อเดือนนี้เราไม่มีเก็บเนาะรายจ่ายมากขึ้นอาจจะสิ้นปีอาจไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะคะเพราะว่าต้องจ่ายนู่นนี่นั่นไปเยอะเดือนนั้นเราก็ไม่ต้องไปใช้นะคะก็ไม่ต้องเป็นนอยให้ตัวเองนะคะทุกท่านมีหลายคนนะคะหลายคนหลายท่าน นอยแล้วก็เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ชีวิต support ตัวเองมัวแต่ support เนี่ยรอบข้างพี่น้องคนข้างหลังเยอะแยะมากมายทางนู้นซื้อรถกันแล้วทุกท่านเรามีบ้านมีรถไหมไม่มีนะคะทุกท่านทางนู้นมีหมดแล้วถามว่าอิจฉาไหมไม่อะค่ะแต่ว่า มันเหมือนมันเก็บมันน้อยเอง คนที่เขาให้หาแล้วเขาให้ คือเขาอยากให้ค่ะแต่คนที่เขารับ เราไม่รู้ว่าคุณอะคุณรับไปแล้วคุณเอาไป คุณไม่ได้รับเอาไปใช้จ่ายตามที่ใจคนที่เขาหาแล้วก็ให้คุณอะคุณเข้าใจไหม เวลาเราให้ไปอะ ถ้าเขาใช้ทำให้มันงอกเงยมันโอเคนะแต่เวลาเราให้ไปโอ้โหไปเปิดเงินอู้ฟู่อาฟ้าโอ้ยมีเงินนะเอาไปใช้สอยอย่างอื่นเรียกเพื่อนฝูงมาเลี้ยงโอ้คุณ อันนั้นคุณได้รับแค่ครั้งเดียวนะคะทุกท่าน บางทีเราทำงานที่นี่เราไม่มีเก็บเลยรถที่นี่ก็ไม่มีขับนะคะทุกท่านขึ้นรถเมล์ไปเงินอะอยากได้รถอะไรนะ สมมุติว่าอยากได้รถคันหนึ่งเนี้ยเรา support เราซื้อให้ช่วยผ่อนช่วยจ่ายช่วยอะไรถามว่าตัวเองที่เนี่ยมีใบขับขี่ยังนะคะฉันจะขึ้นทำไมเนี่ย ขึ้นทำไมเนี่ยลงสิลงสิ คือเจอมาเยอะอะค่ะทุกท่าน เราไปจ่าย ส่งไปให้อย่างเงี้ย จ่ายค่า ผ่อนรถให้ด้วยอะไรเงี้ยบางทีก็ไม่ไหวไง พรบไม่มีจ่ายเลยค่ะทุกท่านอันนี้เจ๊จะเป็นคนหนึ่งที่ไม่สนับสนุนเลยนะคะใครสนับสนุนสนับสนุนไป แต่ว่าส่วนตัวเจ๊ไม่มีใครขับรถไม่สนับสนุนนะคะเจอเคยค่ะเคยเจอระบบแบบนี้มาแต่ถ้าเราไหวเราก็ให้นั่นแหละค่ะ แต่ถามว่า ตัวเอง ชีวิตที่นี่โอเคแล้วอย่างนะคะ ถ้าเราไปเจอแบบนั้นอะ เขาเอาไปเขาขับรถโฉบฉวยโอ้ยนู่นใช้ชีวิตสบายไงบางทีเราใช้ไปเขาได้บ้านแล้วหลังนึงตัวเองทำงานงกๆที่นี่ support ในใจคนที่ให้เอายกตัวอย่างตัวเองให้แล้วเขาไปสร้างสรรค์ซื้อเสาซื้ออะไรอย่างเงี้ยทำบ้านอะไรเราดีใจนะคะทุกท่านแต่ถ้าไปเอาแบบ ไปเอาเงินไปซื้อรถแล้วเพื่อขับอวดโอ้แต่ไม่มีเงินใช้นะทุกท่านโอ้โหไอ้นี่มัน โหดร้ายอ่ะทุกท่านมันโหดร้ายมันทำให้เราหน่อยนะคะพอย้อนกลับมาแล้วเราน้อยมากเลยอ่ะ คือ เขาเรียกว่าการ แพลน ความคิดมันคนมันแตกต่างอยู่แล้วเนาะแต่ว่า ความจริงอ่ะมันต้องเอาความจริงที่เรา ควรทำควรมีควรใช้อย่างนี้นะคะอาจจะฟังดูแรงหรือมโนไปเองไหมคะอันนี้ก็ อันนั้นก็ทุกท่านก็เอานำไปคิดเอาเองเนาะก็คอมเมนต์บอกเจก็ได้นะโอ้เจตรงนี้มันบอกไม่ดีนะไม่ถูกนะอันนี้มันเป็นความคิดส่วนตัวนะคะแล้วใครจะอยากจะมาแบ่งปัน บอกเล่า90ก็พิมพ์คุยกันมาได้นะคะบางทีมันก็ อยากแค่พูดเล่าบอกไปเนี่ยนะคะตามความคิดที่ว่า ในการที่ว่าเจ๊ได้ให้เยอะอะค่ะเยอะมาก เป็นคนคนหนึ่งที่ให้ครอบครัวเยอะมากนู่นนี่นั่นให้ไปทดสอบการใช้ชีวิตนู่นนี่นั่นเนาะให้พอนะคะ พอให้พอแต่ถ้าไม่มีอะไรดีขึ้นอะไรเงี้ยคุณก็อยู่ในเท่านั้นที่คุณเคยมีแล้วกันเพราะว่าเหมือนเราอุ้มชู คนผิดที่ผิดทาง มันก็ มันไม่ดีขึ้นอะทุกท่านไม่รู้จะว่ายังไงเนาะก็จะไม่ดิ้นต่อประมาณนั้นก็จะอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นเพื่อลดความน้อยอกน้อยใจของตัวเองนะคะแล้วก็จะ มา เก็บไว้กับตัวเองมันจะเซฟมากที่สุดประมาณนั้น <laughs> หลังๆเนี่ยจะคิดถึงตรงนี้มากเลยนะคะคืออยู่กับเรา มันเซฟมากกว่านะคะ พูดเยอะหิวน้ำนะคะทุกท่านเนาะ ก็ไม่รู้ว่าตามที่ความคิดเนาะ เวลา ใครที่ยังไม่ถึงมาถึงจุดเนี้ยเราจะไม่รู้แต่คนที่เขาแบบ รวยก็รวยรวยรวยมากรวยจริงรวยอะไรเนาะถามว่าเจ้ร่ำรวยอะไรไหมก็ไม่ร่ำรวยนะคะก็ทำงาน แรงงานเงินเดือนเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็มีถามว่า มีชีวิตดีขึ้นไหมคะก็ชีวิตก็ดีขึ้นเยอะนะคะเพราะว่าเจ้ไม่ได้เติบโตใน กับครอบครัวที่ ร่ำรวย มากนะคะแล้วก็ อยู่ก็เป็นครอบครัว ที่พอมีพอใช้เนาะเมื่อก่อนก็อดมื้อกินมื้อเหมือนกันได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้วแล้วก็ได้มีโอกาสพาน้องพาทุกคนมาอยู่ที่นี่แล้วก็ มาดูชีวิตการใช้ชีวิตของเขาไปเนาะอันนี้ก็ให้เขาเลือกเดินกันเอาเองเนาะเซก็ให้เขาเซกลับมาเองนะคะทุกท่านเนาะอันนั้นก็ค่อยๆ พูดคุยกันไปบอกเล่ากันไปเนาะแนะนำกันไปนะคะอะไรประมาณนั้นนะเราอาจจะไม่ใช่เป็นคนที่ให้การแนะนำที่ดีไปซะทุกเรื่องนะคะแต่ก็มันเป็นการที่เฮ้ยเราคุยบอกกันแล้วแต่ว่า เจ๊คิดแบบนี้นะอะไรเงี้ยเขาอาจจะได้แง่คิดไปคิดแล้วไปทำใหม่ก็ได้เนาะเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าเกิดว่า ในช่วงที่ เพื่อนๆหรือว่าพี่น้องมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆน่ะ เราก็จะคิดมุ่งมั่นหาแต่งานอะไรอย่างงี้ไงเราลืมคิดไปว่าอนาคตคืออะไรจะเอาวันนี้ไปก่อนอะไรอย่างงี้ไงแต่ว่าเราก็มันทุกอย่างมันต้องเดินไปด้วยกันอะเดินตาม step ไปด้วยกันเนาะ มันมีอะไรโกยได้เขาก็โกยแหละ <laughs> ทุกวันนี้เนาะ ก็ต้องใช้ step ประมาณนี้เนาะอันนี้คือหลักการที่เรามาอยู่ที่นี่ก็ใช้ประมาณนี้นะจะชีวิตจะเซน้อยนะคะทุกท่าน <laughs> เขาเรียกเซ สะดุดอะชีวิตมันจะสะดุด น้อยนะคะทุกท่านก็ลองเอาไป ปรับปรุงดูหรือใครมีอะไรที่ดีกว่านี้ step ดีกว่านี้ก็แนะนำได้นะคะทำยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะถ้าใครดูคลิปของเจนเนี่ยนะเจก็จะมีชีวิตที่เข้าป่าเข้าอะไรอย่างนี้นะก็จะไปหา ผลไม้รากไม้มาเก็บเอาไว้กินโน่นนี่นั่นโอ้มันสุขใจนะคะทุกท่านสุขใจมากเนาะ ก็จะมี moment ที่เข้าเมืองไปก็ไปเจอเพื่อนๆอยู่ที่ เจอเพื่อนๆที่อยู่ตาม ในเมืองอะไรเงี้ยเราก็จะนัดเจอบ้างอันนี้ก็มีนะคะแต่ก็ไม่ได้ไปแบบ เที่ยวพงเที่ยวผับอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เที่ยวนะคะทุกท่านเนาะก็ใช้ชีวิตธรรมดามากที่นี่เนาะก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวไปก่อนด้วยจ้ามาเจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีจ้า